วันนี้มีสาระและเรื่องราวต่างๆของพลายคำน้อยจากพี่โบที่ได้ถ่ายทอดเรื่องราวเหล่านี้ผ่านสมาชิกที่แวะไปหาพลายคำน้อยครับ กว่าจะได้แต่ละเรื่องพี่ๆสมาชิกต้องเจอเรื่องราวปวดๆจากพลายคำน้อยหลายรอบเลยครับแบบว่ามาหาพลายคำน้อยนะไม่ได้มาหาพี่โบห้ามคุยกับพี่โบประมาณนั้นเลยจริงๆครับพลายคำน้อยทำตัวป่วนทำตัวตึงๆให้ทุกคนรักและเอ็นดูเขาทำแบบไหนอย่างไรลองติดตามดูคลิปนะครับคลิปนี้เนี่ยมีเรื่องราวต่างๆเยอะมากครับจะทำให้เรารู้จักพลายคำน้อยและรู้จักพี่โบเยอะขึ้นมากอย่างแน่นอนครับ
ซึ่งในตอนยึดอะผมเป็นคนไปเอาไปยึดมา
อืม
แล้วก็สอนคนที่เมืองกาญเขาเลี้ยงอยู่2 อาทิตย์
ค่ะ
พอเขาเริ่มเลี้ยงเป็น
หลบไม่ทัน
พอก็เริ่มเลี้ยงเป็นแล้วผมก็กลับมา
ค่ะ อ่ะเดิมเดิมนี่คือยึด
แต่
มันชักสะสมเยอะ
จากจังเยอะยึดที่การด้วยใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ครับ ไอ้หนูไอ้ลูกโอ้โห ไม่มองหน้าเลย ไปนั่งนู่นดีกว่าปะ
อืม
อย่างน้อยเขาต้องล่ามโซ่ผูกเชือกที่ขา
อืมค่ะ
ไม่ให้มันวิ่งหนี เหมือนเขาโดนกระทำมาก่อนนะ
อืมน่าสงสารอืม
แล้วมันจะจำ เนี่ยถ้าโซ่หลุดปุ๊บมันไล่แทงคนอย่างเดียวเลย
โอ
อยู่เมืองกาญไล่แทงคนมันต้องรอบ
้ ค่ะ
เข้าประตูห้องน้ำปิดประตูห้องน้ำมันจะพังประตูห้องน้ำ
อ๋อ อืมอ๋อ
ฉะนั้นจึงไว้ใจเขาไม่ได้
อืม แต่ว่าตอนเด็กๆก็เป็นไหมคะหรือว่าเพิ่งมาเป็นตอนโตหรือว่าเป็นตั้งนานแล้ว
เขา ตอนเป็นเด็กๆเนี่ย
อ๋อ
ตอนยึดไม้ใหม่นะเขาก็เป็น
ค่ะ
แต่พอมาอยู่ เนี่ยเวลาให้อาหารให้กับมือเนี่ยมาก่อนให้กับมือได้นะแต่พอให้อาหารเพชรมันเบียงหงายท้องเลย
อืม
ทุกคน
ค่ะ
นี่เราก็เลย
อืม
ตีเขาแล้วก็สอนเขาหนูจะทำอย่างนี้นะอะไรนะแล้วก็
ค่ะ
ตบท้ายด้วยการให้อาหารเขาลูบหน้าลูบตาแล้วก็
ค่ะ
มันก็จะนิ่งแล้วมันก็จะฟังเรา
โอ้
แบบ เขาเป็นช้างที่อ่านใจคนออก
อืมค่ะ
ถ้าใครคิดอะไรกับเขาไม่ดีคิดไม่ดีเขานะ ผมกล้าท้าเลยคำน้อยไล่แทง
อ๋อ
ถ้าว่า เราเคยเจอนะ
ค่ะ
ที่เขาแทงคนอะ
อืม
เพราะคนคิด การเลี้ยงช้างก็เราต้องคิดว่าหนึ่งเขามีเทวดาปกปักรักษา
ค่ะ
บางครั้งบารมีเขาเยอะกว่าเรา
อืม
เขาถามผมว่า ผมก็พูดอะไรพูดแล้วว่าคำน้อยเหมือนทหารเก่าเหมือนนักรบเก่ามาเกิด
ค่ะ
เขาเป็นช้างเล็บดำคือช้างฆ่าคน
อ๋อ
คนเวลาไม่สบายเขาห้ามเข้าไปเลี้ยงช้าง
อืม ค่ะ
เพราะว่าช้างจะอ่านใจว่าใจเราไม่เกินร้อย
เดี๋ยว
อ๋อ
พ่นนมก็เอา
แล้วก็เดินเข้าไป หนูกินถั่วเปล่ากินไหมบอกลุงก่อน กิน
อ่า
แล้วดื้อเปล่า เอาถอยล่างไปก่อน
โอ้ยเสียงแบบ ตอบตลอดเลย
อันนี้ เหมือนเราคุยให้เขาคุยกับเราอะ เอาหยิบมาให้ลุง
ฝึกฝึก นี่
อืม
ถอยล่างไปด้วยถอยล่างไป ถอยไปอีก อีกถอยไปอีกฟังลุงไหม
<chuckles>
ฟังไหมถอยไปแล้วนิ่งไว้ ถอยไปอีกฟังลุงดิ อีกหน่อยนึง นิ่งไว้เดี๋ยวลุงให้กินไม่ต้องกลัว บางคนเข้าไปแล้วไม่มีอาวุธประมาทให้มัน
อืมไม่ได้เนาะ ถืออาวุธไปก่อน
เนี่ย ยังเวลาผมสอนนะเข้ามาให้ยานะ ผมก็จะต้องให้เขาถอยไปจะมองผมถึงเราจะให้ยาตรงนี้ อย่างนั้นการชาบางตัวมันวิ่งชาร์จเราเลย
อืม ค่ะ
เพราะนั้นเวลาล้านผม
อืม
ไม่อยู่ไปอะไรเงี้ย เราไม่อยู่ปุ๊บคนอื่นเลี้ยงเราก็ต้องให้เขาถอยเหมือนกัน
อืม
อืม
มันจะได้เหมือนกัน ไม่งั้นถ้าพลาดมาในอย่าง การหันล่างให้ช้างเดินเงี้ย
อืม
ถึงผมมาล่างแต่ผมก็ทำเรื่องดูนะ
อืม
แล้วการเลี้ยงช้าง อันนี้ก็เคยรู้เรื่องช้างแต่ การเลี้ยงช้าง คือจะให้ช้างมัน ทำร้ายเราก่อน ก่อนที่มันจะทำมันต้องมีอาการก้าวร้าวก่อนเลยใช่ไหม
ค่ะ
อืม
ถ้ามันก้าวร้าวเราต้องเอาอยู่ลายพฤติกรรมเลย
อืม อืม
อย่างนั้นเสร็จถ้ามันทำเราปุ๊บมันได้ใจโอ้ยกูแทงลุงโบ้ได้แล้วโว้ย
ค่ะ
เห็นไหมมันจะได้ใจ
เขาจะทำอีกใช่ไหมคะอืม
แค่มันมีอาการ
เหมือนทำลายตะกร้า
จากคนที่แกงเอากล้วยมาให้ทุกเดือน อันนี้วันนั้นคำน้อยมันกระโจนไป
อืม
มันยกหัวสู้แล้วเอางาไล่แทงผมเนี่ยกระโจนผมให้ละยาหนูยาไม่ฟัง มันคิดว่าเราไม่กล้าทำ ผมก็เลย ดึงหัวมันลงมาแล้วผมตี
อืม
ตั้งแต่วันนั้นแล้วคนที่แกงไม่เคยเอากล้วยมาให้เลย ถ้าถามผม เคยมีใครตีช้างตายไหม
ไม่มี
มีแต่ช้างกระทืบคนตาย
อืม
ใช่
อืม
รักลุงเปล่า รักลุงทำยังไง รักลุงทำยังไง ในรักลุงอะรักลุงทำยังไงอะทำไงรักลุงอะ
<laughs> โอ้โห
เอาไปถอยร่างไปก่อน ถอยไป แต่ยัง ผมหยุดวันจันทร์ พอวางขานมาปุ๊บมันจะเดินนิดๆพออีกคนหนึ่งอยู่ปุ๊บเขาจะไม่สอนให้ยืนนิ่งๆ
อืม ค่ะ
คนเที่ยวมาเขาให้โยนให้เลย
อืม
มันก็จะได้ใจเฮ้ยเมื่อวานกูไม่เห็นต้องถอยเลยไม่ต้องยืนนิ่ง
อ๋อ อืมอ๋อ
แต่ถ้าเขายืนงี้ใครตั้งให้เขากินเขาจะไม่กิน
ค่ะ
เราตั้งว่าผมตั้ง
ค่ะ
เพราะถ้าเขาเดินมากินเราต้องตี
อา
ตีทีแล้วเขาก็จำ
ค่ะ
เขาก็จะรู้ว่าอันนี้ทำไม่ได้
อ๋อ
ถามว่าเคยตีช้างไม่ตี ทำไมเขากลัวผมเพราะผมตีเขาจริง
อืม
พอตีตีให้หนักเลยทีทันทีเขาจะจำเลย
ค่ะ ค่ะ
เอาไปกินได้ไป บางทีถ้าเราให้มันเขายืนถอยร่างไปแป๊บเดียวเอาเก็บมา เขาจะไม่มีสมาธิในการยืน ทำไงหลง ครับด้วยครับจริงๆครับ ครับดีๆเอาหมอบลงด้วยเดี๋ยวลุงให้กิน หมอบลงที่หมอบลงที่ลุงให้ตัวกินนะ เอาเวลาลุงให้กินหมดเลยแล้วเนี่ย หมอบดีๆเมงลงมาด้วยดิเมงลงมาเมง ลงมาที่ลุงให้กินทั่วแล้ววะ นิ่งดีๆก่อนนิ่งดีๆก่อน
เหม่งลงมา
นิ่งดีๆนิ่งดีๆว้า
<laughs> ตด
แตก
ตด
อุ้ย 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 ไหนให้ลงมันเชี่ยวนักยัง
นอนกินเหรอคะ
ไอ้ลงมันเชี่ยวนักโอ้ยมันเชี่ยวนัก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 เดี๋ยวที่นี่ ชอบปลาทัวชอบปลาชอบปลาบอกผมก็ชอบโอ้ย
อืม
อุ้ยมันเก่งเว้ยมันเก่งเก่งเว้ยมันเก่งเว้ยมันเก่งเก่งเว้ยโอ้ย ไอ้สนใจอะไรสักอย่าง ไม่เอานี่นี่นี่ลุงให้นี่
นี่เรา <laughs> มีถ่วงมาด้วย
ช้างมัน ตามันไหวให้อะไรกินปุ๊บกินแล้วต้องกินให้หมดถ้ากินหมดผมตีงวงเลย
อืม
ตีมือเขานี่แหละ
อืม
ต้องหนูต้องกินให้หมดถ้ากินไม่หมดเราจะไม่ให้กิน
อืม
นั่นแหละคือเราจะต้องสอนทุกอย่าง ช้างเวลาเราเดินตามถนนทำไมต้องหิ้วตะกร้าทำไมต้องถือไม้
<laughs> ค่ะ
คือเขาจะมีสมาธิในการเดิน ถ้ามือเขาว่างปุ๊บเจอไอ้นู่นเจอไอ้นี่ลวง
อ๋อ
อ๋อ
มันจะจับนู่นจับนี่มันก็จะไม่มีสมาธิ บางทีมันทำร้ายข้าวของเราด้วย อาหนูมอบลงเดี๋ยวลุงให้กิน เอามอบลง
เมื่อกี้น้ำอยู่แล้วก็แบบพอบอกจะให้กินแล้ว
เอามอบดีๆดิ
ปล่อยเลย
ปล่อยเลยปล่อยน้
มอบดีๆ เปิดได้ก็ดูได้
ำค่ะ
ถ้าผมมาอยู่เด็กก็เปิดได้
ค่ะ
เนี่ยเวลาเราเลี้ยงหลักหนอนพอเช้าเราต้องเหมือนหลักหนอนอันนั้น
อืม
แต่เดี๋ยวพอเย็นทำน้อยไปนอนหลักนู้น
ค่ะ
แล้วก็จะทำความสะอาดและตากแดดทำ
อืม
อันนี้หลักหนอนอันนี้หลักกลางวัน
ค่ะ อ๋
อื
ผมจะทำเนี่ย
อ
ม
เนี่ยพอเช้ามามันก็จะเละเทะแบบเนี้ย
อ๋อ
เนี่ย อันนี้สมศรี
อืม
อ๋อ
เนี่ยผมจะเขียนมาเนี่ยเช้ามามันจะเละเทะอย่างเงี้ยแต่พอเราทำความสะอาดแล้วมันจะตากแดดแล้วก็ยาฆ่าเชื้อราอีกที
<laughs> ค่ะ ค่ะอ๋อ
คือเราก็ทำ เนี่ยสมศรี
อ๋อ
ไอ้ตัวบนไอ้บุญอันนี้สมหญิงใช่เฮ้ย
แม่บุญ
ผมจะเล่นอย่างนี้
เราเผลอเราเผลอ <laughs> บอกร้อนกันไหมครับ
เนี่ยเวลาผมทำงานผมจะทำแบบเนี้ย มีภาพประกอบในตัวหนังสือด้วย
ค่ะ
มันจะ
อืม
เปียกกันหมดเลย
โดนแกล้งโดนแกล้ง ทำน้อยแกล้งอ่ะลูก
หันไปจุ่มตอนไหนนี่ <laughs> ไม่สนใจฉันเหรอ
อืม
อันนี้ตุ่มสี
อืม
ตุ่มสีมันจะเล่นในนี่เป็นตั้งไข่
ตั้งไข่ พ่นน้ำพ่นน้ำ
เนี่ยมันจะตั้งไข่เนี่ย
โอ
นั่งแล้ว
้
งวงชูสูง
ค่ะ โอ
เนี่ยมันจะได้ตั้ง้ไข่
มันตั้งไข่
ผมก็จะเก็บรายละเอียดของมัน อันนี้บุญเชื่อม
อืมแล้วตอนนี้บุญเชื่อมอยู่ไหนคะ
อยู่ที่เดียวกัน เนี่ยสมศรี
เอาอยู่โคชบาลด้วยเหรอคะ
ใช่
อ๋อ
ไอ้บุญเชื่อมตัวเล็กก็ขน้อยแต่งามันยาวไหม
ค่ะ
งามันใหญ่ เนี่ยเดี๋ยวสมศรีใครก็ขี่ได้หมดแหละ
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
ใครก็ขี่เขาได้หมดแหละ
ค่ะ
แล้วก็พาไปกินหญ้าในป่า แล้วก็จะพาไปกิน
อืม
คือการกินหญ้าในป่าเนี่ยมันจะไม่เครียดมันจะมีความสุขดิ
อืม ค่ะ อย่างแล้วอย่างที่นี่คือแบบมีหญ้าหลายหลากหลายเหมือนกับที่โคชบาลอย่างเช่นหญ้าเนเปียอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะมี
หญ้าในเปียเราปลูกไว้
อ๋อ
แล้วก็ หญ้าไข่เห่าที่ช้างชอบกิน
หญ้าไข่เหา
ใช่ หญ้าไข่เห่าทางเวลาทางป่วย
อ๋อ
ทางจะไม่กินกล้วยอ้อยกล้วยอ้อยอะไรจะไม่กินจะกินหญ้าไข่เห่ากับ
อืม
เปลือกกลางต้นสูงนะต้นใหญ่นะ
ค่ะ
ต้นกลาง
อ๋อ ค่ะอ๋อ
เขาจะกินสองอย่างนี้มันเป็นเหมือนยาบำรุงกำลังมันต้นกลางนะ ถ้ามันไม่สบายปุ๊บนะ เราตัดกิ่งมันแล้วปอกเปลือกให้กินเขาจะกินหมดแต่ถามว่ากล้วยอ้อยมันของดีๆมันไม่กิน
อืม อืมอืม
มันคือ เราต้องรู้ว่ามันใช่ว่าเฮ้ยช้างกินกล้วยช้างกินอ้อยแต่เวลาไม่สบายมันจะไม่นั่น
อืม
อย่าง คำน้อยมาอยู่นี่ก็มีอยู่งวดหนึ่งที่ ขาเขาแข็งเหมือนเขาท่าพยาธิ
อืม
เวลาช้างทาพยาธิปุ๊บขามันจะแข็งนี้มันจะไม่งอมันจะยืนอย่างเงี้ย วันทั้งวันก็ยืนอย่างเงี้ยไม่ขยับไปเยื่อน ดังนั้นเราต้องพาช้างเดินขยับชั่วโมงนึงได้
ต้องขอบคุณคลิปจากสมาชิกกลุ่มนะครับที่ส่งต่อความสุขมาฝากทุกคน
จำไหมคุณพ่อจำไหม จำไหมคุณพ่อนี่
และแน่นอนครับสำหรับสมาชิกท่านใดที่อยากเจอพลายคำน้อย
จำไหม
มาเจอเขาได้นะครับ ที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าห้วยทรายจังหวัดเพชรบุรี
จำ เลยทำไมจะไปกัดตะกร้า
ท
ตัวเองตะกี่ร้าทำไมอ่ะ
นี่เปิดให้เข้าชมได้ทุกวันนะครับ
นั่นนะ
พลายคำน้อยกับเพื่อนๆรอเจอทุกคนอยู่ครับ
สองคนเองน่ะน่ารักว่ะ น่ารักไหม
ขอบคุณนะครับ
น่ารักต้องจุ๊บขยะ ต้องจุ๊บขยะ
โยนให้หน่อยโยนให้หน่อย
แปลกหน้ามาเนี่ยเขาได้กิน
อืม
แล้วเขาตะกร้า
มาอีกแล้ว
แล้วเวลามาเนี่ยถ้าหิ้วตะกร้ากลับแล้วมีแตกมีถ้วยกลับไปนะมันจะรู้เอาน้ำตาทันที
<laughs>
อายุตรงนี้เลย
อ่ะโยนได้เลยโยนได้เรื่อยได้เลยค่ะ
ครับหวานนิดนึงหวานเบาหน่อย ทำซ้ายเลย
รุ่นโบราณ ทรานซิสเตอร์
อัตโนมเท้า
โอ้ยเสียลูกเสียลูก
เอากินทุกอัน ช่วง
เราเป็นเราไม่เปลี่ยนตัว
ฟิว
เราเป็นคนที่เลือก
เป็นเด็กดีก็จะได้กิน
ฉันไม่รู้ว่าเธอว่าจริงไหม
นิ่ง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 
อาจจะโกรธกันได้
เปิดเพลงเบาแล้วเนี่ยยังโยกอยู่เลย
นี้คงไม่ตายหากวันนี้ได้รักเธออีกที คงเริ่มมีกำลังเคลื่อนไหว หากเติมรักครั้งนั้นให้กับใจ ฉันไว้
นิ่งไว้
ฉันนี้คงไม่ตาย ฉันนี้คงไม่ตาย ฉันนี้คงไม่ตาย
ไม่เอาไม่เอา
ไปนั่งก่อน
นิ่งไว้ก่อน ถ้าถอยหลังไปหน่อยหนึ่งแล้วหมอบลงหมอบลงด้วยถ้าไม่หมอบก็ไม่ต้องกินงานเนี้ย ถ้าไม่หมอบไม่ต้องกินให้เขาไปให้หลีกินให้หมดหมอบลงไปก่อน ถ้าไม่หมอบลงก็ไม่ต้องกิน อยู่คนเดียวอยู่เช่จะมาโยกทำไมล่ะ เอาหมอบลงนี่ดีก่อนเดี๋ยวลุงให้กินหมอบลงไปเดี๋ยวหมอบลงไปก่อนไม่เอา ฟังไหม ลุงให้หมอบลงไปก่อน หมอบลง หมอบดีๆ หมอบดีๆ หมอบลง ลงดีๆลงมา
บางเวลาอาจ
เอา นิ่ง
บางเวลาอาจใช้อารมณ์
นิ่งไว้เห็นไหมเนี่ย
บางเวลาอาจเกิดเป็นเรื่องใหญ่
เห็นไหมเนี่ยอ๋อ นี่
บางเวลาไม่อยากจะลืมบางเวลาอาจเริ่มชินชา
อย่า
และไม่รู้ว่าใครผิดตรงไหน
นิ่งไว้ก่อนฟังลุงไว้เก็บแข้งให้สวย
อาจจะโกรธกันได้บ่อยๆไม่ได้อยู่คนละข้างสักหน่อย
เก็บแข้งให้สวย นิ่งไว้
มีกันอยู่
อุ้ย ตด
เอาลุกขึ้นไปลุกขึ้นลุกขึ้นโยนเลยโยนได้เลย
<laughs> ตด
กัน ถ้าเป็น
โยนเลยโยนเลย
โยนกล้วยได้เลย
คงอยู่ข้าง
ขอบคุณครับ